สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับอีสานแบบบ้านๆนะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งด้วงเขาครับมื้อนี้เขาสิแยกแม่นออกนะครับ เขาสิมาคัดออกว่า มันครบมื้อแล้วเขาใส่ไว้ประมาณ15มื้อแล้วครับ ช่วง ชุดที่สอง เขาสิมาคัด แม่นออกครับให้พักไปจะคืนครับแล้วมื้ออื่นก็สิผสมอาหาร เฮ็ดพันธุ์อีก กะละมังหนึ่งครับมื้ออื่นครับ มื้อนี้สิมาเอาด้วงออกครับมาเบิ่งด้วงกันครับ ว่าสิมีบ่มีครับ นี่ครับมื้อนี้ครับ เฮาสิพามาเบิ่งด้วงนะครับเฮาสิมาแยก แม่พันธุ์พ่อพันธุ์ออกครับ กะละมังนี่ครับ เดี๋ยวเฮาสิมาคัดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ออกนะครับ นี่ครับพ่อพันธุ์เฮาสิใส่กะละมังสีเขียวนี่ครับแม่พันธุ์เฮาใส่กะละมัง สีน้ำเงินไว้นะครับ อันนี้ด้วงอยู่ประมาณ13มื้อนะครับ ด้วงประมาณ13มื้อครับ ก็มาแยกออก ตัวแบบนี้ครับแม่ด้วงครับ แม่พันธุ์มันครับเนี่ยครับ พันธุ์ครับเนี่ย ผมมีหงอนครับ ได้มาตัวนึงนะครับ เปิดหาแม่ด้วงครับ อยู่ในนี่ก็มีด้วงนะครับอยู่ในนี่นี่แถวนี้มีด้วงบนนะครับ ครับในตัวนี้เลยครับ ก็ต้องเลือกออกนะครับ แยกตัวผู้ตัวแม่ออกนะครับ ตัวนี้ตัวผู้ตัวนี้ตัวแม่ครับไม่ต้องเบิ่งครับ ตัวนี้ตัวแม่ครับ ตัวนี้ก็ตัวแม่ครับ ตัวแม่2 ถึง 3ตัวนะครับ นี่ตัวผู้หนึ่งครับ ตัวผู้ครับตัวผู้2ตัวครับนี่ ผู้ครับ ตัวผู้2ตัวนะครับตัวแม่3อยู่ในนี่ก็มีด้วงนะครับอยู่ในนี่ครับเห็นไหมครับมีหูอยู่ครับมีหูเพื่อด้วงมันเข้าไปอยู่ครับ สังเกตบ้างครับ ผิดยังไม่ได้นะครับ ก็หาตัวนะครับตอนนี้ นะครับลูกด้วงหลายอยู่ครับชุดนี้โอ้หลายอยู่ชุดนี้ครับ ด้วงหลายชุด ตัวนี้คือตัวใดครับ ตัวนี้เป็นตัวแม่นะครับ ตัวนี้ตัวแม่ครับ ตัวแม่ได้4ตัวแล้วครับ ด้วงนี่เขาบอกปลามีอายุ ประมาณ45มื้อนะครับ ชุดนี้เป็นได้หลายครับชุดนี้ เบิ่งแล้ว ตัวแม่ก็หาตัวครบนะครับ ตัวนี้หาตัวครบแล้วครับ ตัวแม่มั้งครับ เลี้ยงตัวผู้นะครับเลี้ยงตัวผู้อีก3ตัวครับ หาพ่อครับตัวนี้ ชุดนี้เป็นชุดกระมังที่2นะครับ ชุดนี้ กระมังที่2แต่ว่าได้ถ่ายตอนเฮ็ดให้เบิ่งครับ ถ่ายในตอน กระมังแรกครับที่ถ่ายวิธีเฮ็ดให้เบิ่งครับ วิธีเฮ็ดกระมัง2ผมบ่ได้เฮ็ดครับคือแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ก็คือชุดเดียวกันนะครับ ก็ต้องหาตัวผู้อีก3ตัวครับ นี่บ่พอครับ ข้างในเขาถิ่มอะไรได้ครับมันมีดวงอยู่ด้วยครับนี่ครับ พวกกาเผาเห็นไหมครับมีโห้มีอย่างครับดวงมันเข้าไปเบิดได้ครับนี่ครับ เขาต้องเอาเกาใส่ไปครับ นะครับ ดวงเบิดได้ครับข้างในนี่ ดวงเป็นอะไรอยู่ครับชุดที่2นี่ ชุดแรกเขาเฮ็ดน้ำอาจสิหลายอยู่ครับ ชุดนี้เขาอาจสิได้ผลอยู่ครับผมว่า นี่ครับหูนหลายเติบอยู่ครับนะ อยู่ข้างในดวงนี้ครับนะครับขาวๆครับดวง เห็นบ่ขาวๆครับดวง โอ้ชุดนี้เป็นได้ทุนอยู่ครับ ไปเรียกที่นึงก็ได้นะครับ ผมว่าชัวร์ตัวนี้ก็ตัวผู้นะครับ นี่เป็นพ่อพันธุ์ครับนี่ หาพ่อพันธุ์อีก2ตัวครับโอ้โหไปอยู่ใส่เลย นี่ครับโอ้ดวงไหนครับชุดนี้ ต้องสืบไว้นี่ครับดวงตัวหนึ่งมันหมดอยู่ข้างในครับแม่มัน เลยพ่อพันธุ์นี่ครับนี่ครับ หมดอยู่ข้างล่างครับ นี่ครับ พันธุ์ พันมัน ด้วงเขาก็เริ่มเก่าแล้วครับสองชุดนะครับได้อีกชุดนึงครับ แล้วมันก็สิตายครับแต่ก็ถ้าว่าตายเขาก็เพาะพันธุ์ไปเรื่อยนะครับ ถ้าด้วงบ่ตาย ถ้า ด้วงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์บ่ตายเขาก็เพาะพันธุ์ไปเรื่อยจนมันตายครับ โอ้หลายครับ ชุดนี้หลายครับเห็นไหมครับพี่น้อง คุณนะครับ โอ้หลายครับพี่น้องแมวชุดนี้ โอ้ครับครับครับ ชุดนี้ครับหลายครับครับพี่น้องแมวเอ้ย ใครสนใจเรื่องก็ติดต่อมาได้นะครับ ครับนี่ครับ ดูด้วงครับ โอ้ขาวงามเพียบเลยครับชุดนี้หลายครับครับ ชุดนี้เฮ็ดมาได้หลายครับประสบผลสำเร็จเลยครับชุดนี้ ครับ แต่เขาต้องหาพอโอ้หลายครับครับครับมึงนี่ครับ สีอ่อนเด้เนาะ คืออยู่ครับชุดนี้ ครับตัวน้อยก็มีครับตัวน้อยมันยังเกิดอีกอยู่ครับ ครับตัวน้อยๆแต่รุ่นแรกชุดแรกสีหลายครับรุ่นนี้ครับ นี่ครับ รุ่นนี้หลายครับรุ่นนี้เต็มเลยครับ เปิดบ่ได้เลยครับเปิดกับมีแต่ นี่ครับ เปิดไปพ่อ แต่ดวงครับ โอ้โหเพียบเลยครับพี่น้อง แต่ตอนนี้เขาหา ตัวพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับ พ่อพันธุ์จะอยู่ใส่ครับโอ้ดวงไหนครับชุดนี้ แล้วห้องใหญ่อาหารเพิ่มนะครับอื่นเพิ่ม นี่ครับเห็นแล้วครับพ่อพันธุ์มันครับนี่ครับ เห็นภาพนี่ครับพ่อพันธุ์มาหมดอยู่นี่ครับนี่ เห็นไหมครับหมดลงไปแล้วครับ ครบแล้วนะครับนี่ครับ เขาสิพักไว้อยู่คืนหนึ่งนะครับ เพื่อสิ ให้มันแข็งแรงในการ เขาสิเพาะไว้อันนี้สีน้ำเงินน่ะเป็นแม่พันธุ์นะครับ สีเขียวนี่เป็นพ่อพันธุ์ครับครบแล้วครับเขาหาพ่อครบไปแล้ว 10 ตัวโอ้ชุดนี้หลายครับพี่น้องแมวเอ้ยนี่นะครับคุณนะครับ แม่นเบิดครับครับ ผู้อยากลองกินผู้อยากลองเลี้ยงก็บอกกันเด้อครับสนใจติดต่อได้ครับบัดที่นี่น้องแมวเอ้ยหลายครับชุดนี้ ครับเลี้ยงง่ายครับด้วง สนใจก็ติดต่อได้เด้อครับ แต่คนนี้ขายครับ ตอนนี้กำลังขุนเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่ครับ นี่ครับ ชุดนี้เขาได้คุ้มอยู่ครับชุดนี้มันหลายอยู่ คุ้มครับชุดนี้ ตัวน้อยๆมันครับ ตัวน้อยยังมีเลยครับตัวน้อยนี่แต่เขาต้องขุนมันครับ ก็ต้องให้อาหารมันอีกก่อนครับ ให้อาหารได้ 2-3 เที่ยนะครับ จับขายได้ครับ อยู่ในไหนก็มีนะ อยู่ในนี่เขาก็มีเห็นไหมครับนี่ครับมันกำลังออกมาเห็นไหม ตัวดวงนั่นครับ นะครับ ไปกลับขึ้นไปที่เก่าครับเอาที่เก่ากันครับ แต่เขาเสียอาจจะให้ มื้อนะครับเดี๋ยวสิเติมอาหารให้มันครับ มื้อนี้มาเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ออกก่อนครับ นี่ครับการคัดแยกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ออกมาก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเขาจะมา ให้อาหารอีกรอบนึงครับ รอบนี้เขาจะมาให้ครับประมาณมื้ออื่นมื้อครับเดี๋ยวผมถ่ายคลิปลงให้เบิ่งอีกคลิปนึงครับ ว่าเขาสิ ให้อาหาร เป็นแบบใด อันนี้คือการคัดแยก พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ออกมานะครับ เสร็จแล้วครับ ปิดฝาไว้ก่อนนะครับ นี่คือกระมังที่สองนะครับ นี่ครับเรามาตรวจเช็คเบิ่งอีกรอบนะครับ ว่ามันเป็นตัวผู้ตัวแม่ดีครับ ตัวผู้ครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็ตัวผู้ครับ ตัวนี้ก็ตัวผู้นะครับตัวนี้ ครับนี่อ่อนจังหน่อยครับตัวผู้ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวผู้นะครับตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ตัวผู้ครับ ตัวนี้ก็ตัวผู้ครับ นี่ครับเขาแยกมานะครับแยกละหาครับ ตัวผู้หา ตัวแม่หาครับที่เขาตรงนี้ใส่ผสมพันธุ์ครับ เดี๋ยวเขาสิ ให้อาหารเพื่อความแข็งแรงครับเพราะว่าเขาเพิ่งคัดออกมาจาก ชุดที่สองครับเขาสิไว้ผสมพันธุ์ชุดที่สามครับคือมืออื่นครับ เดี๋ยวเขาต้องให้อาหารมันนะครับ ให้อาหารอย่างละลูกเลยครับผมสิให้เป็นกล้วยนะครับนี่ครับ ผมใส่เป็นกล้วยครับ กินครับ มืออื่น เขาสิให้เป็นกล้วยนะครับ เป็นของหวานนะครับ นี่ครับ กล้วยของหวาน แล้วก็เอากาบมะพร้าวเลยครับให้ครับ เพื่อจะเป็นที่หลบซ่อนของมันนะครับ ที่อยู่อาศัยของมันครับเหมือนคล้ายๆบ้านนะครับ สองอัน เก็บสองอันนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ เอาเสียงไปอยู่ขึ้นนะครับ เขาก็จะปิดฝาไว้ครับ แล้วเขาจะไปเก็บนะครับ ไปเก็บไว้ครับ อ๋อปิดฝาไว้นี่นะครับนี่ครับ ปิดฝาไว้เก็บไว้นะครับ เก็บไว้ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเขาสิมาเฮ็ดให้เบิ่งครับ ว่าเขาสิให้อาหารด้วงแบบใด เอากัน เขาก็สิลง พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ชุดที่3กะละมังที่3ครับ เขาสิให้อาหารด้วง กะละมังแรกกับกะละมัง2ครับเพื่อสิเฮ็ดพ่อพันธุ์ครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับเขาสิแยกออกมาครับ ช่วงนี้เป็นช่วงขุนอยู่ครับเป็นช่วงทดลองเลี้ยงแล้วก็เฮ็ดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่ครับ เขาสิยังบ่ได้ขายนะครับ มันขายก็ขายได้ครับนี่ เพราะว่าหลายอยู่ จะยังบ่ขายครับสิเฮ็ดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปก่อนครับสำหรับที่นี่ก็ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องอีสานแบบบ้านๆให้ด้วยครับพี่น้องแมว ให้กำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับ ขอขอบคุณครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วครับสวัสดีครับ